ฮะนึกว่ามันพระใส่สูทสีส้มคือกันเลย ตึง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 เศร้าเลยแล้วบ่เคยเก็ดคานเฮ็ดงานแล้วบ่เคยบ่เคย
มิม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 
ไตกูตายอีเนาะ เออไตตายอีเนาะ
ตัวแม่ แม่ปีโดนมิมต่อ
ไปดูเลยไปดูเร็วๆไปดู
มันตบ
เขาแพ้ไหมตานี่ตาเขาปิด
รีบ
ไปดูเร็ว
เรียกว่ากูจะว่ากูจะหัวละก็ถึงหัวบ่ได้ไง
อ้างไปเป็นหยังบัน รักใครอีก ใครอีก คนไหนล่ะ ไปหยังบัน ไปปีนหยังอีกยีดื้อลิงน้อยเอ้ยพี่น้องเบิ่งได้หลานข่อย
คันหัวได้มุนหัวแล้วไม่ได้ไปเลยลงเซเว่นมา
ที่ดีตัวของเขากันก็ไม่แน่นอนหรอก บ่ต้องมาเป็นเดือน
นี่เขาไปยาวเลย ดูดีแล้วกันแล้วเลยจบเลย
อะไรเหรอ
ของพ่อล่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เกี่ยว
ขอบคุณนะคะ รักนะคะ รักมากมากค่ะ
ไม่ใช่ อย่าไล่เลยไปทั้งสองอย่าไล่สิไปเลยไม่เอา
ฮะนึกว่ามันพระใส่สูทสีส้มคือกันเลย ตึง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 เศร้าเลยแล้วบ่เคยเก็ดคานเฮ็ดงานแล้วบ่เคยบ่เคย
ไตกูตายอีเนาะ เออไตตายอีเนาะ
ตัวแม่ แม่ปีโดนมิมต่อ
ไปดูเลยไปดูเร็วๆไปดู
มันตบ
เขาแพ้ไหมตานี่ตาเขาปิดรีบไปดูเร็ว
เรียกว่ากูจะว่ากูจะหัวละก็ถึงหัวบ่ได้